วันเดียวจะมาพา CB150 หลังจากที่ไม่ได้ขี่มาเป็น โอ้โห 3-4 เดือนได้มั้งน้ำมันเครื่องนะผมที่ใช้นะผมใช้เป็นตัวนี้นะผม โอ้โห ไอ้เหี้ยอย่างแรง ก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมช่อง CFR Rider นะครับผมนะวันนี้เราจะมาพา cb150 หลังจากที่ไม่ได้ขี่มาเป็น โอ้โห 3-4 เดือนได้มั้ง ไม่ได้จับแบบเป็นเดือนอะ เกือบครึ่งเดือนเกือบ ครึ่งปีไหมนี่ ไม่ได้ขี่มานานเลยนะครับผมคันนี้เนี่ยลืมเลย ตั้งแต่ในสมัยไหนตั้งแต่ต้นปีอะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ขี่เลยครับผม จอดเกินนะผมวันนี้เราพาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะผมนะ ก็ ว่าค่าใช้จ่าย cb150r นะผมเราจะมาทำคลิปรถเล็กกันนะครับผมนะ650ก็ช่วงนี้น้ำมันขึ้นนะผมก็เลยแบบว่าจอดพักสักหน่อยแล้วกันนะผมนะ มันก็แบบว่า จะพักแล้วกัน ไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำมันนะขึ้นน้ำมันขึ้นแพงมาก เท่าไหร่วะ ขึ้นเยอะอยู่อะ นั่นแหละครับผม โอเคผมเราไปเช็ค เราก็ไปเช็ค เช็คระยะมันไม่เช็คระยะหรอกว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเพราะว่า รถผมจอดมาเป็น6 เดือนนะผมตั้งแต่ไปสนามอำนาจเจริญนะคันนี้ก็ไปสนามอำนาจเจริญมาแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะผมก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเลย6 เดือนแล้วน่าจะเกิน6 เดือนหรือไม่ก็ถึง6 เดือนแล้ว เราไปเปลี่ยนกันเลยนะครับว่ามันถึงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะผมนะ เพราะว่า ไม่มีเพราะว่าอะไรหรอกมันก็หมดแล้วล่ะ ค่าใช้จ่ายน่าจะมาไม่เกิน200มั้งผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องธรรมดาไม่ได้ใช้เกรดสูงอะไร นะครับผมก็เปลี่ยนศูนย์ใกล้บ้านนี่แหละครับผม มีแค่ศูนย์ใกล้บ้านนะ ไปเรื่อยกันเลยผมก็ไม่ได้ขี่นานนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาเป็น ถ้าใครอยากดูเกี่ยวกับคอนเทนต์ก็คอมเมนต์ไว้เลยครับว่า cb150 มันน่าใช้หรือเปล่านะผมก็ขับมาประมาณ คันนี้น่าจะประมาณ2 ปีไม่ก็3 ปีแล้วจะ4 ปีแล้วมั้ง ผมขี่ตั้งแต่ปี18เนาะขี่สมัย2018 19 20 21ผ่านมาโคตรนานเลยนะครับผม ผ่านมาโคตรจะนานเลยนะครับผม โอเคแล้วเรา เลี้ยวซ้ายผมไป ไปปีชานะ ขี่นานเลยรถ150 cc มันก็จะมันมือมั้งนะ โอเคข้างหน้าก็เป็นศูนย์ ปีชาพาณิชย์นะครับผม ซึ่งผมก็ออกรถอยู่ที่ปีชานะครับผม เราจะพาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ แม่งเอ้ยให้กูขึ้นไปข้างบนเลยปะวะ กูไม่กล้าขึ้นวะ โอเคนะผมแล้วก็ มาถึงศูนย์แล้วนะครับซึ่งก็ เดี๋ยวให้ช่างเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ขี่รถขึ้นมาเขาไม่กล้าขี่ <laughs> กลัว ไม่ขี่นานไง เดี๋ยวจะบอกว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่นะครับผมคันนี้นะ เราจะให้ช่างตึงโซ่ด้วยนะผม โอเคไว้เจอกัน
A few moments later.
โอเคผมก็ เรียบร้อยผมก็น้ำมันเครื่องเหลือ <laughs> มันเท่าไหร่วะ 1.8 ลิตรนะ มันก็น่าจะเหลือนะครับใช้2กล่อง โอเคผมแล้วก็ เรียบร้อยผมกับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่อง CB150R นะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาโดยรวมแล้วนะครับผมก็ทั้งหมดก็เสียไป230 บาทนะครับผมอันนี้ไม่รวมว่าไม่แน่ใจว่าค่าช่างมีหรือเปล่าเพราะว่ารถมันก็ ประกันน่าจะหมดแล้วนะ <laughs> นะครับผมคันนี้น่าจะต่อเพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่จำไม่ได้เลยผมคันนี้แต่ว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดโดยรวมก็230 บาทนะครับผมก็ถือว่าประหยัดจริงๆนะผมสำหรับ Honda นะผมก็ใช้น้ำมันเครื่องสีขาวนะครับขวดสีขาวฝาสีน้ำเงินนะผม ก็ผมว่าโอเคนะก็พอใช้งานได้นะผมก็ถ้าอยากใช้ดีก็ตัวสีดำนะมันก็มีนะ แต่ตอนนั้นมันหนืดไปหน่อยผมว่า เอาไว้ขี่ทางไกลจะแนะนำที่ดีกว่านะครับผมตอนนี้ก็รถเท่าไหร่ใช่ไหมครับรถ3ปีรถ3ปี 8,000 โลครับยังไม่ถึง 8,000 โลด้วยซ้ำนะผมอันนี้เพิ่ง 7,000 โล ผมก็จะเท่เลยนะครับผม โอเคเราก็กลับกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรา เอาไว้เอ้ยรู้สึกว่าบิดแรงขึ้นว่ะ รู้สึกว่าเริ่มมาแล้วว่ะ ก็ให้ช่าง ศูนย์ Honda ก็บริการก็ ดีนะผมถือว่าดีเลยนะผม แต่เปลี่ยนมาก็รู้สึกเลยว่ามันตอบสนองแบบดีขึ้นกว่าเดิมนะมันบิดมากกว่าเดิม อันนี้ไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะครับผมนะก็ให้ช่างตึงโซ่ให้ แล้วก็เช็คลมก็ปกตินะผมตามเช็คระยะนะอันนี้ก็ไม่ได้เช็คระยะนะนี่ อันนี้ผมเช็คเพราะว่าน้ำมันเครื่องผมไม่ได้เปลี่ยนประมาณ6 เดือนแล้วก็เลยเอาเข้าไปเช็คนะครับผมบิ๊กไบค์ก็ทุกคันนะแบบว่ารถทุกคันนะผมรถไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา6 เดือนน้ำมันเครื่องจะหมดอายุนะผมก็ให้แนะนำไป เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องภายใน6 เดือนนะผมแนะนำนะอันนี้แค่แนะนำนะผมนะ บางคนไม่รู้ว่าขี่เลยไปหรือเปล่านะผมก็อาจจะส่งผลเสียนะผมนะ ก็ประมาณนี้รู้สึกว่า บิดมาเลยนะ รู้สึกว่าเครื่อง smooth เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปพูดถึงตรงนี้ดีกว่านะครับผมนะไม่มีอะไรนะคลิปนี้ ก็แค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะผมนะ ถ้าอยากให้ผมทำพวกข้อดีข้อเสียคันนี้ก็ คอมเมนต์ไว้เลยนะผมเพราะว่ารถคันนี้ก็ผมก็เคยทำไปแล้วแหละตอนนั้นมันก็ เดี๋ยวจะกลับมาทำอีกทีนึงเพราะว่าเราต้องพูดถึงการใช้งานใช่ไหมล่ะแบบว่าผ่านมาปีไป2 ปีแล้วอ่ะเราเจออะไรมาบ้างประมาณนั้นนะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวหาที่จอดกันดีกว่านะครับผม โอ้ป้า ผมจะจอดไหนดี ไปนี้ดีกว่า โอเคผมก็พูดถึงค่าใช้จ่ายก็ทั้งหมดก็230 บาทนะครับผมสำหรับ CB 150R รถที่ไม่ได้ล้าง <laughs> โอเคนะผมนี่ อันนี้คือน้ำมันเครื่องนะผมที่ใช้นะผมใช้เป็นตัวนี้นะผม ก็มันก็ดีนะผมคิดว่าเพราะเขาก็ทำมาใหม่แล้วผมเห็นเขาแบบว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบบทำรุ่นใหม่มาแล้วนะผมแต่ก่อนมันจะไม่ใช่ตัวนี้มั้ง มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่สีอย่างนี้ นะครับผมก็ เดี๋ยวพูดถึงคลิปหน้าแล้วกันการใช้งานนะผมคลิปนี้เอามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพอ รถสภาพ 7,000 โล3 ปี 3 ปี 7,800 โลโอ้โหอะไรวะ ที่จอดเกินนะคันนี้แต่มี CBR 600 คือแทบไม่ได้ขี่เลยนะผมคันนี้ถือว่าไม่ได้จับเลย นะครับผม แต่ถามว่า แม่ง 650 ไปตลาดเปลืองน้ำมันแต่คันนี้ไม่เปลืองนะครับผม <laughs> แต่ผมก็ชอบนะขี่ 650 ออกไปไหนครับผมมันก็ นั่นแหละครับเปลืองก็ไม่เป็นไรครับใจมันรักครับผม <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับค่าใช้จ่ายนะผมก็เปลี่ยนนี้ก็อันนี้เหลือนะ เหลือครึ่งหนึ่งนะครับผมใช่เหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็ เติมลมยางแล้วก็เปลี่ยนโซ่นะผมรถ คันนี้ก็ไม่ได้แต่งเลยนะครับผมเดิมๆนะ เน้นใช้งานนะคันนี้เน้นใช้งานเน้นแบบว่าขับขี่ดีกว่า เน้นใช้ประสิทธิภาพคันนี้ไม่ได้ หม้อน้ำยังไม่ได้เปลี่ยนเลยไอ้น้ำยาหม้อน้ำมันยังเยอะอยู่เลยครับผมก็ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะ ก็ไว้เจอกันอีก1,000 โล10,000 โลแล้วกันนะคันนี้นะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมแมงกูนะแรปเปอร์ไอ้เหี้ย <laughs> โอเคครับผมนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็เดี๋ยว ก่อนกลับนะเราต้องทดสอบคันเร่งซะหน่อย ห้อยไว้กลัวมันปลิวอ่ะเอาเก็บใส่กระเป๋าดีกว่าเราก็มัดถุงแล้วถ้ามันหยุดออกก็ นั่นแหละฮะ <laughs> โอเคนะผม เอามาลองดูกัน ซึ่งก็ไม่ได้จับมานานละคันนี้ ไม่ได้ขี่มา 3-4 เดือนละ รอบมาเร็วขึ้นว่ะ รู้สึกว่ารอบมาเร็วว่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยอย่างแรง ไอ้เหี้ย ขี่รถเล็กกับรถใหญ่มันต่างกันนะมันคนละ feel กันเลยนะผมเรื่องความสนุกนะผมนะ รถเล็กก็มันได้ลากรอบมันๆนะผมนะแต่รถใหญ่ก็ ธรรมดาแหละครับผม มันไม่ได้ลากรอบนะรถใหญ่นะ บิ๊กไบค์มันก็ขี่คนละสไตล์กันนะกับรถเล็กนะมันก็ขี่มันคนละแบบนะอันนั้นมันในความเร็วที่มากขึ้นนะผมแล้วก็เสียงนั่นนี่นั่นเนาะอันนี้ก็แบบมันในคลาสของมันนะมันได้ลากรอบมันได้เล่นรอบมันสนุกดีนะคันนี้นะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงคลิปหน้าแล้วกันนะข้อดีข้อเสียหลังจากการใช้งานนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะผมผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่านะครับผมโอเคผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมบาย